เอาละครับ เมื่อกี้ผู้จัดเขาประกาศนะครับ บอกว่าให้ใช้แหคนละ 15 ผืนไปเลยครับ <laughs> เอาพี่น้องสวัสดีครับผม ป๊าด นะ คนหายไปไหนหมดพี่น้อง ดูครับ วันนี้หว่านกันคนละ 2-3 ไร่ไปเลยครับ เอาพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว จวด นู่น เขาว่าหว่านเลย หว่านเลย เอากันเองทั้งนั้นพี่น้อง ประมาณ <laughs> 30 แพได้ไหมครับ ไม่ถึงแล้วมั้ง ประมาณนั้นแหละ เอาบ่อเกือบ 10 ไร่ครับ เอาไปแล้วครับ จวด จวดนะครับ อยู่ที่บ้านโคกสำโรงครับ เอ้ย ไม่ใช่บ้านสำโรงอะไรนะครับ บ้านสำโรง ตำบลโคกกลาง อำเภอลำปลายมาศ บุรีรัมย์นะครับ รอลุ้นพี่น้อง นี่ครับ ดูครับพื้นที่กันก่อน 15 ผืนหว่านไปเลย เกิดอะไรขึ้น คนไปไหนกันหมด อาจจะติดเกี่ยวข้าวครับช่วงนี้ โว้ย เป็ดน้ำ มารอลุ้นครับ ชาแรกลงไปแล้ว งานสองสามตัวอยู่ครับ ชาแรกนะครับ มีคนโดนอยู่ครับดู ปลานิลครับ ปลานิล ชาแรกเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ บัตรแพ 300 ฝั่ง 200 นะครับ มา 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 ทางนี้เข้าไหม โอ้ ซุ่มยุ่ม สามสี่ตัวคือกันพี่น้อง เพิ่งเริ่มทยอยครับ เพิ่งเริ่มทยอยขึ้นนะครับ เพราะว่าหว่านทิ้งกันไปเลยครับ สี่ห้าผืน ใครมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดครับ นู่นครับ ระนองตองแตงอยู่ครับ สี่ห้าตัวนี่แหละครับ นู่นโดนคือกันครับ อยู่ไกลมากพี่น้อง แต่ก็พอมองเห็นอยู่ครับ มาผืนที่สองครับ ผืนแรกเมื่อกี้ก็ได้อยู่สี่ห้าตัวอยู่ครับ ผืนที่สองเข้าไหม หนึ่งแล้วครับ หนึ่งแล้วครับ สองแล้วครับ สองแล้วครับ สามแล้วครับ สี่แล้วครับ อ้าว ได้สี่อยู่ครับ นู่นนู่นนู่น ฝั่งนู้นเข้าอยู่แล้วครับ ดู ป๊อด พี่น้องนู่น เต็มเพลาเลยครับ อันเนี้ย ปลาอยู่ประมาณไซส์ 4 ตัวโลครับ คิดว่าประมาณนั้นนะครับ มันไกลเรามองไปนะครับ ดูฝั่งนู้นก็เข้าครับ อ๋อ อะไรขาวๆ ไม่เข้าครับ นู่นครับ เสื้อดำทางนู้นครับ สองสามตัวอยู่ครับ มีเข้าเรื่อยๆ อยู่ครับ สอง สาม ปึ๊บ สามตัว สี่ ห้าตัว ว้า ได้หลายตัวอยู่ครับ พี่น้อง ไซส์ประมาณ 4 ตัวโล 5 ตัวโลอาจจะได้อยู่ประมาณนั้นแหละครับ ที่กว้างขนาดนี้ติดทีละสอง ทีละสามก็ถือว่าโออยู่ครับ แต่ว่ามันไม่มีคนเลยพี่น้อง ดูครับ พื้นที่ว่าง ป่าหญ้า ป่าบัวนะครับ ดูตรงหน้าผมนี่ไม่มีเลยครับ อ๋อ เอา เราลุ้นกันสักหน่อยนึงพี่น้อง มาลุ้นตรงนี้อีกครับ สองสามผืนแรกแกก็เข้าอยู่นะครับ มา มา มีหนึ่งแล้วครับ มีหนึ่งแล้วครับ ปึ๊บ ตัวเดียวครับ กางเกงแดงครับ เหมือนแกจะติดปลาหรือเปล่าครับ เห็นดึงดึงมาแล้วก็ก้มลงไปดึงแบบเบาๆ มีไหมครับ มีไหมครับ ซุ่มยุมไหมครับ ฮึบ ฮึบ โอ้ ยัง ฮึบ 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 โอ้ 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 ติดอยู่ครับ ติดอยู่ครับ ปึ๊บ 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 ปาด ซุ่มยุม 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 โอ้ หลายตัวเลยครับ นั่น เป็น 10 เลยครับ ดูครับ เอ้ย เฮ้ย คนโดนก็โดนเป็นพุ่มเป็นพวงไปเลยครับ อ้าว หนู ดูเจ้านู้นครับ ซุ่มยุ่ม เสื้อดำนะครับ หลายตัวเลย ยังโดนกันอยู่ครับ แต่ว่าคนมันห่างพี่น้อง งานสามสี่ตัวของแกอีกแล้วครับ กางเกงแดงนี่หมานจริงๆ พี่น้อง อ๋อ เดี๋ยวได้เรื่อยๆ ครับ เอาละครับพี่น้อง ปรับแผนใหม่ครับ ปรับแผนใหม่ เก็บหอยอะไรไม่มีใครแย่ง
ไม่มีใครแย่ง เล่นอาชีพนี่ไม่มีใครแย่งเลย
ได้ไปแล้วหนึ่งอุ้มครับ
นี่เราได้เยอะกว่าเขา
ได้เยอะกว่าเขา เดี๋ยวหอยมันตื่นจากกลางมาฝั่งพอดีแหละ
เรามาหาหอย เราไม่ได้หว่านปลานะ
พี่น้องนี่ครับ มาหากับแกล้มเฉย
คือมาเสียเงิน 200
ปลาคงเอามันไม่ได้หรอก ดูครับ ที่อย่างกับทะเล <laughs> ป่าหญ้ามันเยอะด้วยครับ ไม่มีใครเข้ามาทำอะไรเลยดิ หาหอยได้ดีที่สุดพี่น้อง ของแซ่บ ของแซ่บ ปึ๊บ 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 มีลุ้นไหม มีลุ้นไหม โอ้ สองตัว <laughs> แกยังได้เรื่อยๆ ของแกนั่นน่ะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวแกก็เดินเก็บหอยอีกแหละ <laughs> แกชอบเข้าครับ แกชอบเข้า ลุ้นหน่อย ลุ้นหน่อย บึ๊บ บึ๊บ เข้าอีกครับ นี่ตัวหรือสองตัวนี่แหละ ได้เรื่อยๆ อยู่ครับ อะไรนี่ ได้ปลาเยอะบ่ เรือจะจมแล้วบ่ อ๋อ <laughs> นึกว่าได้ปลาเยอะ เรือจะจม
เรือเกือบจมเลยครับนี่
เรือเกือบจมแล้ว ต้องวิดน้ำแล้วครับ หนักปลา มีแต่ต้นธูปพี่น้อง ก็บอกว่าเหลืออีกประมาณเมตรหนึ่งครับ แหถึงจะถึงพื้นเนี่ย มันเป็นราก เป็นโคนต้นธูปครับดิ ต้นธูปที่เขาตัดขึ้นมาครับ โอ้ ตาพร ตาพร ตาพรโดนของใหญ่ เอา โดนของใหญ่ครับ โดนของใหญ่ ใหญ่จริง ใหญ่จริง โดนเมียด่าแน่นอน <laughs> แกบอกว่าโดนเมียด่าแน่นอนว่ะ พี่น้องก็สู้ๆ กันครับ สู้ๆ กันพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ครับ โอ้ เก็บยากมากเลยครับ ที่กว้างด้วย หญ้าด้วยนะครับ คนน้อยครับ คนน้อย ตีปลาไม่แตกครับผมพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศครับผม นะครับ คนน้อยนึง ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงครับ ช่วงเกี่ยวข้าวด้วย อะไรด้วย หลายๆ อย่างอยู่พี่น้อง ก็เอามาฝากกันแค่นี้นะครับ ไหนๆ ก็มาแล้ว เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับผมพี่น้องนะ ก็ตามเก็บกันแก้เหงาไปพี่น้อง